ทันจิโร่ ทันจิโร่ รถไฟขบวนนี้จะมาที่ ใช่ อย่าเพิ่งพูดแรงสิ อ๋อเข้าใจแล้ว แล้ว คุณคามาโดะทันจิโร่ เขาจะมาเมื่อไหร่ คามาโดะทันจิโร่ก็ฉันไงโว้ย โอ้ย เจ็บเจ็บหัว สมควรน่ะ เตี้ยกับเตนิเซอร์โอ้ยมาตบฉันทำไมเนี่ยแล้วทันจิโร่ทันจิโร่ เจ้าหมอนี่มันตบฉันน่ะ นี่ใจเย็นๆอินโนสุเกะเซนิสึ แล้วคุณเล่นโงคุเขาจะมาเมื่อไหร่ล่ะ คุณเยจิโร่เรนโงคุเขาบอกว่า อีกไม่นานหรอก ฉันไม่เชื่อหรอก เราอุตส่าห์จองรถไฟตู้นอนเอาไว้เลยนะ นายโทรหาเขาเดี๋ยวนี้เลยจานจิโร่ อ๋อก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟก่อนแล้วค่อยโทรกันแล้วกัน งั้นก็ได้ ดีนะที่ยังพูดฟังอ่ะ ว่าไงนะแก โอ้ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ คุณเรนโงคุใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อ๋อเขามาดูหรอกเหรอหัวหน้าหน่วยพูดให้ฉันฟังหมดแล้วล่ะเรื่องอสูรแล้วก็เธอน่ะ เมื่อหัวหน้าหน่วยยอมรับอสูรตัวนั้นแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วเรื่องสถานีรถไฟ เธอน่าจะจองตู้นอนไว้ให้พวกเราแล้วนะ ขอให้อนุญาตให้ตรวจเช็คดูหน่อยนะ หากมันครบแล้วก็โปรดส่งข้อความมาบอกฉันก็แล้วกันนะคามาโดะทันจิโร่ได้ยินมะ พูดด้วยสิ คามาโดะทันจิโร่ โอ้ยก็คุณแยกผมพูดกันหมดอ่ะแล้วผมจะพูดได้ยังไงล่ะครับ มากันกี่คนล่ะครับ ช่วยบอกผมทีแล้วไม่ชื่ออะไรบ้างอะ ถ้าไม่สะดวกบอกชื่อก็บอกแค่ว่าเขามีปราณอะไรบ้างก็พอนะครับเอาแค่นี้แหละผมแค่อยากรู้ อ๋อเรื่องนั้นเองเหรอ มีอยู่หลายคนเลยล่ะที่จะไปกับฉัน ก็มี ฉันไม่บอกชื่อดีกว่าฉันก็บอกแค่ว่าเขาเป็นนักดาบปราณอะไรก็แล้วกัน จะมีที่ไปกับฉันก็จะมี ปราณเพลิงก็คือตัวฉันเองปราณวายุ ปราณวารี ปราณอัศนี แล้วก็ ปราณหิน อ่ะ แล้วก็ ปราณอะไรนะ อ๋อ ปราณความรักน่ะ พวกเราจะไปถึง ภายในรถไฟนั้นพวกเราจะกระโดดเข้าไปเลยแล้วกันนะ ได้โปรดจองที่นั่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคามาโดะทันจิโร่ได้ยินไหม เอาละแค่นี้นะหากครบหรือไม่ครบก็ค่อยส่งแชทมาบอกฉันก็แล้วกันเอาแค่นี้แหละ
อะไรของเขาวะ เขาบังหรือเปล่าอะทันจิโร่ ช่างเขาเหอะพวกเราขึ้นรถไฟกันดีกว่านะ ฮึบ สแกนเบาะนั่งด้วยครับ อ๋อขอดูตั๋วด้วยนะครับนี่ฮะ เฮ้ย ทันจิโร่ ฉันทำตั๋วหล่นนะ เฮ้ย เว้ยไม่ใช่เว้ยตั๋วมันอยู่กับฉันเว้ย อนุญาตนะฮะนี่คนหรือหมูฮะถ้าหากเป็นหมูขอให้ห้ามขึ้นรถไฟคันนี้เด็ดขาดเลยฮะเพราะพวกเราไม่รับหมูขึ้นรถฮะ นี่แกหาเรื่องเหรอปานสัตว์ป่าหยุด มาห้ามฉันทำไมฮะ เราจะไปปราบอสูรนะ เราไม่ได้มาหาเรื่องกับคนตรวจตั๋ว พี่ชายนี่ฮะตั๋ว ขอบคุณครับ ไปได้แล้วนะไป เฮ้ยทำตัวเด่นเฮ้ย ไหนพวกเขาว่าจะมาไง นี่เรา แชทไปแล้ว2 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย นั่นน่ะสิ เฮ้ยเขาไม่มาแล้วล่ะ ทำไมเชื่ออย่างนั้นล่ะ ฉันเชื่ออย่างนั้น เขาคงไม่มาหรอก ฮึบย่อเฮ้ยหลบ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  ฮึบ เอ้า นี่ทำไมคุณเรนโงคุ แล้วก็ พวกคุณมากันแค่นี้ล่ะครับ ไหนบอกว่าจะมากัน6คนไม่ใช่หรือไงกันอ่ะ อ๋อพอดีปราณคนที่จะเป็นเจ้าของปราณความรักเขาไม่สบายอ่ะ พวกเราก็เลยมากันแค่นี้ เฮ้ย มาแค่นี้ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเก่งอยู่แล้ว ให้มันจริงเหอะอ๋อนี่ฉันมีของมาฝากเธอด้วยนะ อ่ะ นี่เป็นข้าวกล่องเล็กๆน้อยๆจากฉัน ขอบคุณครับ อร่อยครับ ให้เนซึโกะกินด้วยสินะ เนซึโกะ เนซึโกะงั้นเหรอ นี่ครับ เนซึโกะ น้องสาวของผมเองครับ ไหนขอดูกล่องหน่อย มันกล่องเหล็กไหมนะลองทุบดูสิ ฮึบ เหล็กจริงฮะทุบไม่แตกเลยเกรด A สุดยอด <laughs> อ๋ออย่ากินคนเดียวสิฉันขอกินมั่ง อร่อย อร่อย อร่อยอร่อย จะลอกต้นฉบับเข้ามามากไปเนี่ยอร่อย อร่อย อร่อยแบบนี้ไม่ต้องกินแล้วทีละคำยกเข้าหมดมันเลย อร่อย โอ้โห อร่อยจะเป็นควันเลยเหรอฮะ อร่อยจริง <laughs> บอกเลย <laughs> นี่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่ามีอสูรมากมาย น่าจะใช่กระมัง โอ้นี่ คุณอยู่ปราณวารีใช่ไหมฮะ ใช่ผมอยู่ปราณวารีเนี่ย คุณไปกับผมนะฮะ ดีปราณวารีและก็ปราณวารีไปด้วยกัน ฉันคิดผิดหรือคิดถูกนะที่ได้มาอยู่กับเจ้าคนนี้เนี่ย เฮ้ยผมจะต้องเป็นคนพูดมากกว่าครับ ผมน่ะเป็นคนที่กลัวที่สุดในโลกเลยนะฮะ ผมขออยู่กับคุณปราณหินก็แล้วกัน อะไรกันอะไรกัน ใจฉันฉายเดียวเลยอย่างนั้นเลย <laughs> คุณเก่งอยู่แล้วไหมเนี่ยฮะ คุณอย่าลืมนะฮะ ผมยังอยู่ ปราณวายุ จะช่วยเพิ่มพลังให้ปราณของคุณเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็เหมือนดีแหละ อ๋อพูดเหมือนเก่งนะแต่ที่จริงก็ไม่เก่งหรอก อยากโดนสักหมัดไหมเล่า เราเข้าไปกันเถอะ ไป คุณอย่าทิ้งผมนะฮะอย่าทิ้งผมนะฮะ ฉันไม่มีทางทิ้งนายอยู่แล้ว เซนิสึ ครับคุณฮิโตชิ นี่ตามฉันมาทางนี้ อะไรอ่ะ ฉันได้กินอสูรจากจมูกวิเศษนี่ จมูกนี่ฉันเป็นคนคิดขึ้นเอง อ๋อ นั่นอสูรอยู่ด้านหน้าของแกนะเซนิสึ เก่งจังเลยนะ ที่รู้ว่าฉันอยู่ตรงหน้าของเจ้าหนูนี่ เฮ้ยนี่ ยังมีอารมณ์มาหลับอีกเหรอตื่นเดี๋ยวนี้นะตื่นเดี๋ยวนี้ โถ่ย ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ย่า นี่ คงจะสนุกน่าดู เมื่อต้องมาประลองดาบกับคนที่เป็นมนุษย์เช่นนี้ <laughs> มนต์อสูรโลหิต กระบวนท่าที่ 40 กงจักร สับชีวี ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะบ้าเฮ้ย ฉันก็จะต้องจัดการเอง ฮึบย่า ไม่ต้องใช้ตรงใช้ปรามแล้วหมัดล้วนๆนี่แหละมา ฮึบย่า ย่อมได้ ฉันเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด ฮึบย่า ผมได้ยินเสียงการต่อสู้ฮะ คุณคาชิเนะ มีอะไรเหรอทันจิโร่ ผมได้กลิ่นอสูรฮะ อสูร ฉันอยู่ตรงหน้าพวกแกนี่เอง นิ่งๆไว้นะทันจิโร่ ฮึบ เฮ้อ ปราณวารี กระบวนท่าที่ 11สายน้ำนิ่งสงบ นี่มันน้ำมาจากไหนกันทำไมท่วมท้นขึ้นมาแบบนี้ เอาเลยทันจิโร่โอกาสนี้ล่ะ ปราณวารี กระบวนท่าที่ 10สายน้ำไร้จุดจบฮ่า โอ้ย นี่ มันมีใยแมงมุมด้วยฮะ อ๋อ ฉันรู้ละหัวใจมันอยู่ที่ใยแมงมุมนั่น ต้องตัดมันให้ขาดปราณวารีกระบวนท่าที่ 8สายน้ำตกฮ่า เฮ้ยอ๋อ นอกนั้นอะเป็นซอมบี้ทั้งนั้นเลยฮะ อ๋อ เราไปช่วยคุณเรนโงคุก่อนเถอะแล้วค่อยมาจัดการกับพวกนี้ ครับผม ไป ฮะ